อึ่งจ้า อึ่งที่พ่อกับแม่ฝากมาให้เหมือนเดิม อึ่งบ้านข่อยนะมันหากินยากยากเด้พี่น้อง มีปีนี้แหละ ที่ได้กินอึ่งที่บ้านเนาะ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ เพราะว่าบ้านข่อยมันแห้งแล้งพี่น้อง ก็เลยตัวเล็ก มีไข่อยู่ไม่กี่ตัว อันนี้อิ๋วแบบทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ อันนี้ก็ตัวไข่ ตัวที่บ่ได้ผ่าท้อง น่าจะมีแค่สองสามตัวเนาะจ๊ะ นอกนั้นผ่าเอาไส้เอาคลี่ออกหมดแล้วเนาะ นี่ไข่ ให้ดูไข่อึ่ง อึ่งเผา อึ่งตัวลายๆ แบบนี้เขาเอิ้นอึ่งอีหยังพี่น้อง อึ่งยางบ่ อึ่งยาง อึ่งหวายซะบ่ หรือว่าแนวใด ตัวประมาณนี้เลยเนาะ แบบว่ากินแบบทั้งได้ทั้งกระดูกเลย ยำกรอบแกรบกรอบแกรบนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ไข่ ถ้าไข่ทุกตัวนี่แบบโอ้ จะสุดยอดเลย อิ๋วผ่าท้องเนาะจ๊ะ เอาคลี่ออกแล้วกะ ส่วนหัวอิ๋วก็ไม่กินเนาะ ก็เลยตัดออก หัวแบบว่า รู้สึกว่าแบบจะมืนตาเมาๆ <laughs> กับปาก ปากเพิ่นกับตาเพิ่นแบบมันดูแบบว่าไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เนาะจ๊ะ ก็เลยแบบเอาออก ส่วนบางคนกินกะบ่ต้องเอาออกก็ได้เนาะจ๊ะ แม่บอกว่าไม่ต้องแบบผ่าท้องอะไรหรอกเพิ่นว่า อิ๋วแบบบอกว่าจะคั่วแบบดีๆ แม่บอกว่าบ่ต้องคั่วดอกเพิ่นว่า เพิ่นขังไว้หลายมื้อแล้ว มันบ่มีคลี่ดอกเพิ่นว่า แต่ว่าเอามาผ่าแล้วก็มีคลี่เหมือนเดิมเนาะ ก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลายเนาะ แต่ก็ต้องเอาออกเพื่อความตอนที่กินแล้วจะได้สะดวก บ่ต้องมานั่งใบ้คลี่ออกเนาะจ๊ะ นี่ ตัวน้อยๆ นี่แฮงขี้เต็มท้องแบบนี้ มันจะเป็นก้อนกลมๆ แบบเต็มไส้เลย ตัวน้อยๆ ก็มีไข่เด้พี่น้อง แต่ว่าคลี่เต็มท้องเลยนะ ตัวเล็กยิ่งเยอะ เป็นก้อนๆ มีแต่แมงเม่าเต็มท้องอยู่ ก็เลยต้องผ่าเนาะจ๊ะ ยามต้มแล้วกินแล้ว เฮาจั่งสิได้กินแบบสบายใจ ตอนนั้นอิ๋วเคยซื้อจากร้านอาหารป่ามา ประมาณไม่ถึง 10 ตัวมั้ง ไม่รู้ 100 กว่าบาทนี่แหละ เอามาต้มแบบว่าโดยไม่ได้ผ่าท้องอะไรแบบเนี้ย พอมากินแล้วแบบคลี่เพิ่นแตกเนาะ เพราะว่ามันค้างคืนหลายคืนแล้ว แบบว่าเขาเจ้าก็แช่เย็นแช่แข็งมาคือกัน เพื่อสิมาได้ฮอดเฮาเนาะ ก็เลยเปื่อย ขนาดนี้อิ๋วดึงไส้ดึงอะไรเพิ่นออกก็คือแบบเปื่อยเด้ ขาด มันบ่ได้ออกมาแบบว่าเป็นยวงๆ เด้ นี่จ้า วันนี้เราก็จะมาต้มอึ่งกัน ต้มอึ่งในรอบหลายปี อึ่งไข่ ได้กินแบบไข่แบบสองสามตัวก็มีแฮงแล้วนะจ้าพี่น้อง พอหายอยาก <laughs> นี่แบบว่ากว่าพ่อกว่าแม่จะไปหามาได้นะนี่ ต้องเสี่ยงอันตรายตากฝน ตากลมไปเนาะ ไหนจะฟ้าแลบฟ้าแลบอีก กว่าสิได้กินบ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้อง ก็ย้อนละขายแพง อึ่งไข่ล้วนแบบว่าอึ่งเผาตัวใหญ่ๆกะตกสี่ห้าตัวโลนี่แหละมั้ง ไม่ถึง 10 ตัว ตัวใหญ่ก็ได้อยู่ เอ้ย ไม่ใช่ ประมาณ 10 ตัวโลหรือเปล่า นี่แหละ ประมาณ 10 ตัวโลนี่แหละ ที่เราไปเห็นในคลิปในต่อๆเนาะ เขาขายประมาณครึ่งโลก็ได้ประมาณห้าหกตัว ก็ตกตัวละ 100 ตัวใหญ่เลยเด้ อึ่งเผาตัวใหญ่ ไข่เต็มท้องจังซั่น ทำความสะอาดเรียบร้อย ตัดหัวเรียบร้อย เอาหัว เอาไส้ เอาครีออกเรียบร้อยจ้า พร้อมทำเมนู อิ๋วก็จะต้มใส่ส้มใบโมงจ้า เพราะว่าแม่เพิ่นเก็บใบโมงมาเนาะ บ่มีใบมะขามอ่อน ไม่ได้ไปหาเลาะหาซื้ออยู่ตลาด บ่เป็นหยังจ้า ก็ใส่เท่าที่มีเนาะจ้า แล้วก็แบบใส่ผักแพรวจั่งซี้ อู้ บ่ทันได้อันนี้ ไม่ได้คั่วข้าวคั่วนะนี่ ว่าสิต้มซั่วจ้า มันต้องใส่ข้าวคั่วด้วยเนาะ คั่วข้าวคั่วแต่ละเทื่อก็ไงกุบพี่น้อง ควันกุ้มเลย มันบ่สะดวกสบายคือบ้านเฮาดอกเนาะ เฮ็ดอิหยังก็ได้ ยามคั่วข้าวคั่วก็ควันกุ้ม ยามตำก็โปงโลงเปงเลงรบกวนชาวบ้านอีก จั่งซี้ล่ะ จั่งแบบ แล้วแต่ความชอบเนาะ จั่งอยากแบบอยู่บ้านจั่งซี้ มันสบาย สะดวกสบาย ตำหยังก็ตำอยู่กลางทุ่งพู้น บ่มีไผได้ยินนำ นี่ คือสิได้กินผู้เดียวละจ้า พ่อลุงลาวว่าลาวบ่อยาก อึ่งไข่ อึ่งไข่ ก็จะ น่าจะต้มหมดหรือว่าเอาไว้ น่าจะแบ่งไว้ทำอย่างอื่น เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้นำเนาะ โอ้ย เว้ามาแล้วอยาก ไปเฮ็ดก่อนพี่น้อง